ครับ วันนี้เราพาน้องโตบีมาเดินเที่ยวนะครับ ไป เลย นี่ครับเราเดินมากับน้องโตบีแล้วก็มาเจอ อะไรนี่ อ่าน้องโตบีเรียกให้แม่แล้ว <laughs> มันเสีย ห้านมันวะ
บ่มักทง
ฮะ
บ่มักทง
ไปเอามา ไปกันเลย
ใส่เฮ็ดหยังล่ะใส่
อยากยูทูบเบอร์เหรอ อยากคือยูทูบเบอร์
คือเบอร์ คือเบอร์กิกกา
เออ มันมาเบิ่งตลาด นี่มันม่วนมัน มันม่วนมัน เอ้ยเอ้ยตะบี ชื่อยังลูก หนูจะซื้ออะไรครับน้องตะบี มานี่กระเดวกระเดว ไม่เลย
เก่งๆเอาไหม
<laughs> ยิ้ม ชื่อบ่ส่งเอาบ่ส่งลูก
เร็วๆว่า
หึ สวัสดีครับทุกคนนี่ น้องไปเที่ยวเมื่อวานนี่ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับสนับสนุน <laughs> เสื้อ ชุดกีฬาครับเนี่ย ให้น้อง น้องดีใจมากเลยนี่ <laughs> น้องใส่เสื้อน้องดีใจเนี่ย นี่ นี่น้องดีใจมากเลย หลังที่จากแม่เขาซื้อเสื้อ เขาก็เขาก็เขาก็ต้องได้เสื้อเขาบอกว่านี่ นี่ มาดูความน่ารักของน้องกันนะครับทุกคน เอ้าน้องเป็นไรอ่ะ วะ โอ้โหน้องทำท่าอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหน้องเก่งมากเลย น้องเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ว้าว นี่ โยกทีหนึ่งโยกหลบทีหนึ่งนี่โยกหลบสองที โยกหลบสามที เอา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 ทำอะไรนะ เอานะครับดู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 สเต็ปน้อง นี่ <laughs> โยกหลบนี่ นี่ นี่ ว้าว โตบี โตบีลูก โตบี โตบี โตบีครับ น้องโตบีทำไรนะลูก น้องชอบเล่นนะครับเนี่ย นี่เล่นคนเดียวเลย โตบีกระดึบกระดึบหน่อยลูก กระดึบกระดึบ โตบีครับ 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 ทำหมูเด้งเหรอลูก โอ้โหกระดึบได้แล้วพี่ ทุกคนน้องกระดึบได้แล้ว <laughs> นี่ โอ้โห ตัวแค่นี้เก่งจังเลย นี่กระดึบได้แล้ว ทำอะไรเนี่ย ลูกทำอะไรลูก <laughs> ท่าทางจะไม่ไหวนะครับ <laughs> จะร้องไห้แล้ว
เอาลูกให้ เมื่อยนะ ไปละกินนม
นี่ น้องไม่ร้องแล้ว
จึงจึงจึง
อยู่กับแม่แล้วไม่ร้องแล้วนี่ครับ
จึงจึงจึง จึงจึง
นี่ นี่
ไปไปกินนมมามากินนม
วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ น้องจะกินนมแล้ว บายบาย <laughs> บายบายครับ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
อืมคุณลุง
บายบายลูก บ๊ายบาย